สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ก็มาดูคำพันธุ์จะคั้นส้มต้นหอมค่ะ ต้นหอมป้าดอกล่ามค่ะพี่สาวคำพันธุ์ค่ะวันนี้ค่ะ ต้นหอมต้นเล็กๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะเราก็สามารถที่จะนำมาคั้นส้มเก็บไว้รับประทานได้ค่ะนี่ค่ะ คั้นเลยค่ะบีบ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 คั้นต้นหอมน้อยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คั้นกินกับแจ่ว วิธีพอเพียง พอมีพออยู่พอกินค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ คั้นส้มต้นหอมไว้กินได้อค่ะพี่น้องเด้อ ต้นหอมต้นเล็กต้นน้อยก็คั้นได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเป็นสองท่อน ล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดเป็นสองท่อน แล้วก็นำมาคั้นค่ะ บีบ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  นวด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  ใช้กำลัง เอฟ ซี ค่ะ ออกกำลังค่ะ ออกกำลังให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ กล้ามเนื้อมือ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ กุมพันธ์ขั้นต้นหอมนะคะพี่น้อง คั้นส้มต้นหอม สูตรกุมพันธ์ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ขั้นไปพี่น้องนี่ค่ะ คั้นส้มต้นหอมน้อย แปลงนี้จะต้นไม่ใหญ่นะคะต้นเล็กๆเราก็นำมา แปรแปรรูป นำมาทำส้มผักไว้กิน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ ขั้นส้มต้นหอม ข้างในน้ำเขียวๆออกค่ะพี่น้อง โอ้ น้ำเขียวๆออกเยอะแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นต่อไปค่ะ ให้ถึงห้านาทีเลยค่ะ โอ้ น่าอร่อยค่ะ โอ้โห อาร์ตพี่น้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำไปล้างน้ำดื่มสะอาดนะคะ แล้วก็มาปรุงรสกับ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะใส่น้ำ น้ำแช่ข้าว ใส่น้ำแช่ข้าว ใส่ลงไปเท่ากับหนึ่งลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่น้ำแช่ข้าว น้ำแช่ข้าวหนึ่งลิตรค่ะ ยังไม่พอค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ยังไม่พอลิตร ปึ๊บ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ใส่ น้ำตาลทรายค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะช้อนปูนเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ ชูรสชูรสชูรส ใส่ชูรสลงไปค่ะเนี่ยค่ะหนึ่งช้อนอ่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็คนค่ะนี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คนให้ น้ำตาลให้เกลือให้ผงชูรส ละลายค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ ทานได้เลยค่ะ ถ้าทานไม่หมดก็เก็บไว้ ในตู้เย็นค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะโอ้ แซ่บพี่น้อง กับเจียวกับเมี่ยงแซ่บเบิด สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ โอ้คุณนะ คั้นส้มผักพี่น้องคุณนะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ เราก็นำต้นหอมมาล้างน้ำแล้วก็ตัดเป็นสองท่อนนะคะแล้วก็คั้นด้วยเกลือใส่เกลือใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ อ่าใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะในช่วงที่คั้นนะคะคั้นประมาณห้านาที เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไป ล้างในน้ำดื่มสะอาดหนึ่งน้ำน้ำเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะแล้วก็บีบให้สะเด็ดน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่น้ำแช่ข้าวน้ำแช่ข้าวข้าวเหนียวนะคะหนึ่งลิตรนะคะต่อผัก ต่อต้นหอมหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เอฟ ซี ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงสามช้อนโต๊ะใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชา แซ่บแซ่บพี่น้องขอบอกค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะพบกับโคมพันได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ